สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะนิทานเรื่องนี้ชื่อว่า เล่นใต้ทะเลนะคะดูภาพนะคะเล่นใต้ทะเลนะคะทีนี้เรามาดูว่าเรื่องนี้ใครแต่งคนแต่งชื่อ ธัญญาพิทยาพิทักษ์คนวาดภาพประกอบก็คือคุณอริสราพัฒนายนนะคะ พัทยายนนะคะเด็กๆทีนี้มาดูนางเอกของเรื่องนี้ก็คือเจ้าปลาน้อยนะคะ เล่นใต้ทะเลกันเถอะเจ้าปลาน้อยพูดนะคะเจ้าปลาน้อยพูดกับเพื่อนๆนะคะทีนี้ก็มานะคะเจ้าปลาน้อยก็พูดว่าไปเถอะไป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 กันเถอะไปปลาน้อยชวนปลาน้อยชวนใครคะชวนคุณโลมาม้าน้ำคุณเต่าคุณแมงกะพรุน เด็กๆคะ นิทานเรื่องนี้นะเล่นใต้ทะเลใครเป็นคนแต่งคะลูก ใครคะ ตอบดังๆค่ะลูกตอบดังๆเลยค่ะยา คะอ้าวคนทำภาพนะคะคนทำภาพใครคะลูก เก่งมากค่ะเด็กๆเก่งมากเนื้อเรื่องคาดว่าสัตว์ชนิดใดบ้างอยู่ในนิทานเรื่องนี้สัตว์ชนิดไหนบ้างที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ลองบอกคุณครูสิคะทุกคนบอกความเห็นได้เลยนะคะลูกตอบดังๆเลยนะคะ
ปลาน้อยปลาโลมา ปลาน้ำปลา ปลากระเป้าแมงกะพรุนปลาเสือ
กี่ตัวคะลูก
7 ตัว
โอ้ปรบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมากเลยโอ้ทะเลแสนงามค่ะเด็กๆพร้อมกันค่ะ
โอ้ทะเลแสนงามว่าใจงามสดใส มองเห็นเรือใบแล่นอยู่ในทะเลหาดทรายงามเห็นดู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนา อยู่ในท้องทะเล
จบเลยเก่งมากอยู่ในน้ำเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเขาเรียกว่าระบบนิเวศ ใต้ท้องทะเลนะคะกุ้งหอยปูปลานาเหมือนที่เราร้องเพลงมันอยู่ในท้องทะเลก็เป็นสัตว์ในระบบนิเวศ ใต้ท้องทะเลนะคะทีนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะก่อนที่จะทำนะคะก็มาดูตรงนี้ก่อนเมื่อเรารู้ว่าสัตว์นิเวศคืออะไรอาศัยอะไรกินอะไรส่วนมากอาศัยในท้องทะเลสัตว์ใหญ่จะกินสัตว์เล็กสัตว์เล็กต้องหาที่หลบภัย เหมือนเราฟังนิทานทีนี้นะคะมาดูตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้นะคะไม่ใช่ระบบนิเวศใต้ท้องทะเลหรือใต้ทะเลมันไม่ใช่ก็หมายถึงสัตว์ที่อยู่ไหนคะ สัตว์ที่อยู่ไหนคะคุณถามแล้วคะ อยู่บนบกเช่นนิทานเรื่องนี้จบไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาแยกว่าสัตว์ประเภทไหนที่อยู่ในใต้ท้องทะเล แล้วสัตว์ประเภทไหนที่อยู่บนบกถ้าอยู่บนบกเราก็ติดภาพลงใน ไม่ใช่ระบบนิเวศนะคะแต่ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลเราจะติดภาพนั้นลงในระบบนิเวศนะคะเพราะว่า สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้นะคะเป็นวันที่สองแล้วเรามาทบทวนนิทานเรื่องเมื่อวานนี้ เล่นใต้ทะเลนะคะเขาบอกว่า เราจะไปเล่นใต้ท้องทะเลเพื่อไปลายเช่นหมึกยักษ์เนี่ยมันจะกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยเราจะทำยังไง เราถึงจะปลอดภัยจากเจ้าหมึกยักษ์ เราจะสร้างอะไรเป็นที่กันภัยเราจะไปหลบที่ไหนให้เราปลอดภัยนะคะเราจะไปหลบที่ไหนกันดีเราต้องสร้างอะไรมากำบังนะคะมาอำพรางตัวเราคะ
ก้อนหิน
ก้อนหินอะไรอีกคะ ปะการังอะไรอีกคะ สาหร่ายทะเลอะไรเอามาสร้างให้มันเป็นที่หลบภัยอะไรก็ได้อะไรปะการังก้อนหินเรามากองขึ้นเพื่อหลบภัยไม่ให้หมึกยักษ์นี้เราสร้างเป็นแบบนี้แบบนี้เราคิดเดี๋ยวคุณจะให้เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ค่ะ ที่เราสร้างแล้ว ได้อะไรคะได้บ้านหลบภัยนะคะสร้างจากกระดาษจากหลอด นะคะเห็นไหมคะได้แล้วใช่ไหมคะได้แล้วใช่ไหมคะ อ้าวสวยทุกกลุ่มเลยสวยทุกกลุ่มเลยค่ะกลุ่มนี้ก็สวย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 เป็นว่าเราสร้างหลุมหลบภัยเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวยไหมคะวันนี้นะคะเราก็สรุปผลว่า เราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างหนึ่งระบบนิเวศเราได้ทำแล้ววันที่สองมาเราก็ได้สร้างถ้ำสำเร็จเด็กๆของคุณเก่งมากนะคะเอาไว้จะมีนิทานเรื่องใหม่มาเล่าให้เด็กฟังและเด็กๆก็จะได้ทำกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู